สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ ตอนนี้ก็ เดินทางไปที่ ฮาร์เบอร์ทาวน์นะคะ ให้ดูถนนแล้วกันว่ารถเยอะมาก แต่ว่าอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ จะไปทางโกลด์โคสต์ หรือว่าฝนจะตกก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวรอดูกันอีกที You want to see the ship?
Yeah, I'm trying to.
You want to go in there?
Are you videoing?
Yeah.